โรงเรียนบ้านโคกสำราญ เลขที่ 405 หมู่ที่ 4 ตำบลน้ำร้อน อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ รหัสไปรษณีย์ 67130 ระดับชั้นที่เปิดสอน อนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนห้องเรียน 11 ห้อง
นางประภัสสร มีชาญเชี่ยว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสำราญ
บุคลากรในโรงเรียนบ้านโคกสำราญมีจำนวน 16 ท่าน
จำนวนนักเรียนมีทั้งหมด 262 คน
สรุปผลภาพรวมของการดำเนินงานชมรม GenZ ในรูปแบบวิดีโอเชิญรับชมค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาติดสติกเกอร์ที่วัดบ้านโคกสำราญเพื่อเป็นเขตปลอดบุหรี่ เรามาติดสติกเกอร์ที่วัดบ้านโคกสำราญเรียบร้อยแล้วค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชนภัทร สาตาบุตร อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ครับ เป็นรองประธาน GenZ โรงเรียนบ้านโคกสำราญ อยู่ฝ่าย GenZ Spy นี้ช่วงพักเที่ยงเราจะพาไปถามน้องๆว่ามีใครยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดบ้าง น้องมานั่งทำอะไรคนเดียว มีปัญหาอะไรไหมปรึกษาพี่ได้นะ
อ๋อเปล่าครับพี่ผมมานั่งเล่นเฉย
เราเห็นน้องนั่งอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราตามไปดูว่าน้องทำอะไรกันอยู่ น้องมานั่งทำอะไรกันอยู่
เปล่าครับพี่มานั่งเล่น
ไม่ได้มาแอบดูบุหรี่กันใช่ไหม
ไม่
วันนี้หมดเวลาแล้วจบภารกิจของ GenZ Spy ครับ
วันนี้เรามาที่ศูนย์เด็กเล็กโรงเรียนบ้านโคกสำราญเรามาให้ความรู้น้องๆด้วยเรื่องบุหรี่ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่จะพามาดูโทษของบุหรี่นะคะ
โรคหลอดเลือดในสมองตีบ การเสื่อมของหลอดเลือดในสมองมีกลไกในการเกิดเหมือน กับที่เกิดกับเส้นเลือดหัวใจและอวัยวะอื่น ของร่างกาย
โรคมะเร็งปอด สาเหตุจากการสูบบุหรี่ในระยะที่เป็นมากแล้วจะมีอาการไอเป็นเลือด
โรควัณโรค โรคที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย มีชื่อว่าไมโคแบคทีเรียทูเบอร์คูโลซิส ถ้าแบคทีเรียที่ ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายและเพิ่มจำนวนขึ้นแล้วร่างกายไม่สามารถป้องกันตัวเองได้
โรคหัวใจเป็นสาเหตุการเสียชีวิตระดับหนึ่งของคนไทย เป็นโรค เส้นเลือดหัวใจตีบการสูบกันมีโอกาสหัวใจวายตายในอายุ 30-40
โรคถุงลมปอดพองเป็นโรค ที่เนื้อปอดค่อยๆเสื่อมสมภาพจากการได้รับควันบุหรี่ พื้นที่ในปอดจะมีถุงลมเล็กๆกระจายอยู่เต็มทั่วปอด การสูบบุหรี่ควันของบุหรี่จะทำให้ขนเนื้อเยื่อบุเคลื่อนไหวหรือ เคลื่อนไหวช้าลงทำให้มีสาร คัดค้างหรือสารระคายเคืองค้างอยู่
เขาห้ามกากบาทอย่างนี้หมายความว่าห้ามดูดบุหรี่เดี๋ยววันนี้พี่ๆเขาจะแจกให้เอาไปติดที่บ้านนะครับเพราะว่าบุหรี่ไม่ดีเราก็ไปติดไว้ที่บ้านเราว่าห้าม ดูดบุหรี่นะครับ อ่ะพี่ไปแจกน้อง
น้องๆก็ขอบคุณพี่ด้วยค่ะ ขอบคุณครับ
ชมรม GenZ Kbsr โรงเรียนบ้านโคกสำราญขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ